สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้โดนแล้ว คนไทย นัดแสดงพลัง หน้าศาลโลก ทวงคืนเสรีภาพ ให้เพื่อนร่วมชาติ โดยเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา เมื่อเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น The Reporter ได้รายงานว่า ณ ศาลโลกกรุงเดนฮาร์กประเทศเนเธอร์แลนด์ได้มีกลุ่มคนไทย แสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยต่อการใช้ความรุนแรงของรัฐบาลไทย ส่งผลให้ชาวไทยในเนเธอร์แลนด์ไม่สามารถทนดูเหตุการณ์เหล่านี้ผ่านสื่อได้อีกต่อไป จึงเกิดการรวมกลุ่มในครั้งนี้ขึ้น โดยสมาชิกผู้ชุมนุมได้ทำการใส่เสื้อสีดำ สกรีนข้อความสีขาว ความว่า Ik ben ราษฎร มีความหมายว่าฉันเป็นราษฎร หัวข้อปราศรัยแรกที่ผู้ชุมนุมชาวไทยนำเสนอเป็นภาษาดัตช์คือเรื่องรัฐประหารที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเผด็จการทหารตั้งแต่เมื่อปี พ.ศ. 2557 กินเวลาเนิ่นนานมาถึง 6 ปี ส่งผลให้คนไทยในประเทศไทยไม่สามารถแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้อย่างอิสระเสรี นักกิจกรรมทางการเมืองและเพื่อนพี่น้องของพวกเราชาวไทย ได้ถูกคุกคาม และโดนทำร้ายทางด้านร่างกายและสภาพจิตใจ รวมกระทั่ง บางจำนวนถูกทำให้สูญหาย อีกทั้งผู้ชุมนุมได้มีการนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษ โดยพูดถึงประชามติรัฐธรรมนูญเมื่อปี พ.ศ. 2560 ซึ่งไม่ใช่ฉบับที่ประชาชนไปลงประชามติ จึงถือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้คือมรดกตกทอดของคสช.หรือคณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติ ที่บังคับประชาชนให้จำใจยอมรับ ส่งผลให้ระบบเลือกตั้งไม่โปร่งใส เกิดส่วนต่างของที่นั่งในรัฐบาลชุดนี้ เล็งเห็นว่าถึงเวลาที่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง ผู้ชุมนุมมองว่าควรที่จะแก้ไขในส่วนนี้คือ ยุบสภา เปิดทางสู่การเลือกตั้งที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และยืนกรานไม่ต้องการรัฐบาลแห่งชาติ หรือรัฐประหารเด็ดขาด กล่าวโดยสรุปก็คือชนวนที่ทำให้ชาวไทยในเนเธอร์แลนด์ออกมารวมตัวกันก็เพื่อต้องการเรียกร้อง 3 ข้อเสนอดังนี้ 1. ทวงสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้อย่างเป็นประชาธิปไตย 2. ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ประชาชนเป็นผู้เลือก 3. ยุบสภา ระยะเวลาในการชุมนุมภายใต้เงื่อนไขสถานการณ์โควิด -19 ได้เสร็จสิ้นภายใน 1 ชั่วโมงขณะปราศัยมีจำนวนผู้สังเกตการณ์โดยประมาณ 35 คน รวมถึงมีประชาชนชาวไทยส่วนหนึ่งที่มีความเห็นดำรงไว้ ซึ่งระบอบพระมหากษัตริย์ได้เข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกับสื่อในขณะนั้นด้วยเช่นกัน ทั้งนี้การชุมนุมเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ไร้เหตุรุนแรงโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เอาให้โลกรู้กันไปเลยว่ายุคคนเลวระยำมันมีอำนาจ ช่วยๆกันค่ะ ให้มันอยู่ได้แต่ในกะลาไปไหนก็จะมีแต่เสียงกลด่าสาปแช่ง ม็อบไทยไปไกลทั่วโลกน่าชื่นชม การตื่นตัวของคนไทยที่เรียกร้องเสรีภาพและประชาธิปไตย สะท้อนว่าเมืองไทยยังล้าหลังในสายตาชาวโลก คนไทยที่อยู่ต่างแดนเขาก็ไม่นิ่งนอนใจนะ เขารวมตัว รวมพลังช่วยคนในชาติกันแล้ว ไปแต่ละที่สะเทือนสะเทือนกันทั้งนั้น เห็นด้วยมากๆครับ จัดไปเลยครับสู้ๆ ทำเลยทำทุกๆอย่างเพื่อไทยจะได้พ้นจากลุงตู่ ต้องช่วยกันครับงานนี้ สู้ๆค่ะทุกคนขอบคุณทุกความเสียสละทางโลกจะรู้จักไทยก็ตอนนี้แหละนะ งานนี้ประชาชนโจกยับปมบิ๊กตู่พูดเรื่องพญามัจจุราชไม่ได้ขู่ใคร แจ้งประกาศพรก.หวั่นบานปลาย ยกเทียบ ยุคทักษิณ โดยเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2563 เมื่อเวลา 17:22 น.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลุกขึ้นชี้แจงว่าหลายเรื่องไม่อยากให้เข้าใจผิดกันต่อไป ที่ตนพูดเรื่องพญามัจจุราชที่ผ่านมาตนไปงานศพแทบทุกวัน ทั้งงานศพคุณพ่อและพิธีสวดศพอื่นๆ ซึ่งตนก็นั่งฟังสวดทุกวัน แล้วสื่อก็มาถามตนว่าจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหนอย่างไร ตนก็บอกว่าอย่าประมาทกับชีวิตนั่นหมายถึงตัวของตน ซึ่งพระท่านสวด4บท ลองไปฟังคำแปลสวดศพดู ซึ่งตนเอาคำพูดนั้นมาเตือนตัวเองเสมอว่า ประมาทอะไรไม่ได้ จะตายวันนี้พรุ่งนี้ ตนไม่ได้ขู่ใครเลย ตนยกคำในศาสนามาพูด ทุกครั้งจะถูกตัดต่อแบบนี้มาตลอด ขอเรียนเพื่อทราบ พลเอกประยุทธ์ชี้แจงอีกว่าส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญจะต้องมีบทบัญญัติกฎหมายลูกที่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญกรุณาไปดูกฎหมายลูกกันด้วยว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร ส่วนเรื่องการประกาศใช้พรกฉุกเฉินเรียกว่าประกาศใช้วันที่ 15 ตุลาคม แต่สถานการณ์การชุมนุมเกิดขึ้นวันที่ 14 ตุลาคม และมีแนวโน้มลุกลามบานปลายจากการติดตามสถานการณ์การชุมนุม มีความพยายามจะทะลุไปทำเนียบและมีที่หมายต่อไป ซึ่งเรามีการข่าวที่ชัดเจนจึงต้องหยุดเรื่องนี้เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามบานปลาย ส่วนเรื่องของการออกพรกฉุกเฉินมีมาตั้งแต่ปี 2548 สมัยรัฐบาลใครก็ไม่ทราบเหมือนกัน จากนั้นทุกรัฐบาลก็ใช้กฎหมายนี้มาตลอด ซึ่งตนก็ใช้ด้วยความระมัดระวัง ไม่จำเป็นก็ยกเลิกไป ในส่วนของความรักที่บอกว่าไม่ต้องแสดงออก ตนไม่ได้แสดงอะไรออก ตนพูดถึงตัวเอง สิ่งนี้บังคับใครไม่ได้อยู่แล้ว ทั้งนี้ปีพ.ศ. 2548 เป็นปีที่คุณทักษิณ ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนอะไรโง่ไม่พอ ความคิดยังน้อยกว่าเด็กอนุบาลอีก อย่าเอาทักษิณมาเปรียบเทียบ เพราะคุณกะเขาต่างกันราวฟ้ากับดิน ไอ้ลุงหน้าโง่ สรุปคุณจะยกแม่น้ำทั้งห้าเพื่อรักษาอำนาจ กี่ปีแล้วนะที่ทักษิณไม่อยู่นานพอสมควรนะ เอาง่ายๆ ถ้ารัฐบาลมีดีและบริหารเก่งจริง ป่านนี้ประเทศเจริญรุ่งเรืองกว่ายุคทักษิณไปนานแล้ว ยังอ้างทักษิณอยู่อีกหรือ เขาไปถึงไหนกันแล้วนั่น จะไปเทียบทำไมครับ ยุคนั้นไพร่ฟ้าหน้าใส ยุคนี้ประชาชนส่วนใหญ่หนี้บานเบอะจะอดตายกันหมดแล้ว สมองคิดได้แค่นี้เองหรือ ทักษิณเขาไม่อยู่ประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 15 ปีแล้ว ตู่ยังลืมทักษิณไม่ได้เลย แล้วจะให้ประชาชนลืมทักษิณได้อย่างไร สมกับคำร่ำลือ 84,000 เซลล์ อ้าว ทีตอนนั้นนักข่าวถามบอกคนละยุค ทีนี้หลักกลับคำไปเทียบกับยุคคนอื่นเฉยเลย แก่แล้วก็หลงลืมง่ายๆ สมองนะสมอง อย่าริอาจมาเปรียบเทียบกับคุณทักษิณเลย เพราะยุคคุณทักษิณบ้านเมืองดี เศรษฐกิจดีเยี่ยม ประชาชนจับจ่ายใช้สอยกันคล่องมือ เศรษฐกิจยุคลุงตู่หรือมีแต่จะดิ่งลงเหวที่ลึกที่สุด ยิ่งกว่าดิ่งลงนรกเสียอีก และคุณทักษิณเข้ามาแบบมีสง่ามีศักดิ์ศรีตามระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนเลือกท่านเข้ามา ลุงเทียบกับทักษิณไม่ได้แม้แต่ปลายเล็บเลยค่ะ คุณมันก็ขี้ขลาด มีความกล้าหาญไม่เท่าเด็กเยาวชนไง ถึงพร่ำถึงความกลัวพญามัจจุราช เด็กมันมีความกล้าหาญมากกว่าคุณอีก แถมมีจิตสำนึก ความเป็นนักต่อสู้ ความเสียสละ มันเลยไม่กลัว อย่าไปขู่มันเลยทุเรศ เทียบได้ไงเศรษฐกิจต่างกันราวฟ้ากับเหว ยุคทักษิณใส่ทอง ยุคตู่ไม่มีจะห้อย เพราะอยู่โรงรับจำนำ จะขาดแล้วเนี่ย ทักษิณมาแบบถูกต้องจากประชาชน แต่ลุงมาจากการลากตั้งของสว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ